แล้วนี่พาใครมาด้วยล่ะ
น้องสาวกับผมเองขอรับ ชื่อว่าทิพมณี
ฉันไหว้เจ้าค่ะ
งามสมชื่อจริงๆคุณท้าว่าไหม
เจ้าค่ะ ถ้าพ่อสมุทรไม่บอกว่าเป็นน้องสาว ก็คงเข้าใจว่าเป็นเมีย
หากพี่สมุทรไม่บอกฉันมาก่อน ว่าคุณเท้าเป็นเมียท่านเจ้าพระยา ฉันนึกว่าคุณเท้าเป็นพี่สาว
เดินทางกลับบ้านดีๆนะพ่อสมุทร แม่ทิพมณี
ขอรับ
ขอบพระคุณนะเจ้าคะท่านเจ้าพระยา
กับผมลาขอรับ ท่านเจ้าพระยา คุณท้าว
ฉันมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยด้วยหน่อย
งั้น ฉันขอตัวออกไปก่อนนะเจ้าคะ
ตามสบายเลยแม่ทิพมณี
เรื่องอะไรหรือขอรับ
พ่อสมุทรจะว่าอะไรไหม หากฉันอยากจะขอน้องสาวพ่อสมุทรมาเป็นเมีย
เรื่องนั้น หากท่านเจ้าพระยาชอบพอกับทิพมณีจริง กับผมก็คงไม่ขัดอะไร แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะขอรับ
ข้อแม้อะไรหรือ
ทั้งชีวิตกับผมเหลือน้องสาวแค่คนเดียว หากท่านเจ้าพระยาหมายปองทิพมณีจริง กระผมอยากให้น้องสาวเป็นที่เชิดหน้าชูตา ถูกยกให้เป็นภรรยาที่อยู่ใกล้ตัวขอรับ
ไม่มีปัญหาพ่อสมุทร แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหม
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ หากตัดสินใจทันทีก็คงยาก กระผมขอกลับไปปรึกษาทิพมณีก่อนได้หรือไม่ขอรับ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะพ่อสมุทร กลับไปปรึกษาหารือกันก่อน ได้ความอย่างไร รีบส่งข่าวบอกฉันด้วยนะ
ขอบพระคุณขอรับที่เข้าใจ
ข้าคิดไม่ผิดจริงๆว่าไอ้คนมักมากอย่างมัน สุดท้ายก็หลงกลข้า คราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าแล้วทิพย์มณี
อยู่ห่างกันอย่างนี้ ข้าคงคิดถึงเจ้าสินทูแน่
งั้นคืนนี้ ข้าคงต้องให้ของขวัญจากลาเสียหน่อย
นี่ กลิ่นกายเจ้าสินทูไม่ผิดแน่ เจ้ากับเจ้าสิน กับพี่สมุทร มีความสัมพันธ์ใดต่อกัน
เจ้ามาทำอะไรฉันเยี่ยงนี้ ฉันกับพี่ชายของเจ้าจะมีความสัมพันธ์อันใดต่อกันได้
อย่ามาปลด
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะแม่ทิพย์มณี เกิดบ้าอะไรขึ้นมาถึงไม่ถามคำถามแบบนั้นกับคุณพกามาศได้ ทำท่าทางยังกระหึงหวงพี่ชายตัวเอง ท่าทางคาดคั้นเมื่อสักครู่เหมือนหญิงยามผัวนอกใจไม่มีผิด
เอาเถอะ ถึงฉันถามไป ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เสียเวลาฉันซะเปล่า
ฉันว่าพวกเราเดาไม่ผิด แม่ทิพย์มณีหาใช่น้องสาวพ่อสมุทรไม่ ทำท่าทางหึงหวงเสียปานนั้น
นั่นสิ ฉันก็ว่า
ว่าแต่ คุณพกามาศไปทำอันใดหรือนางนั่นถึงได้อาละวาดขนาดนั้นขึ้นมาได้
ฉันเปล่าทำอะไรสักหน่อย คุณท้าวมาหาความฉัน